ตัดแหนงครับ ตัดแหนง ตัดแหนงครับ โอ้ แหนงยาวมากเลย ตัดแหนงครับ นี่ลืมแต่งลูกครับ แต่งลูกด้วยครับ ได้สองลูกครับ ฝั่งนี้ลูกไม่เท่ากัน ตัดแหนง นี่ยังเป็นแหนงอยู่นะครับ ยังหายอดไม่เจอ นะครับ ยอดอยู่ฝั่งนี้ ไล่ตัดแหนงออกให้หมดก่อนครับ ตัดแหนง ตัดแหนงครับ แต่งยอดนะครับ แต่งดอกไปก่อน ตัดแหนงอีก ตัดแหนงอีก นะครับ แหนงเล็กๆ นี่ดอกข้างบนเริ่มเอาสีแล้วนะครับ ไม่เอาห้าแล้ว แต่งดอกครับ เอาสีแล้ว แหนงเล็กๆ เนี่ย อาทิตย์หนึ่งนี่ยาวเป็นศอกแล้วครับ ตัดแต่งลูกครับ หย่อนลงครับ นี่คือรอกเชือกนะครับ หรือม้วนเชือกนั่นเองครับ มีลักษณะคล้ายๆ รอกครับ ครับ ยกยอดขึ้นมาครับ ยอดยาวไปหน่อย พันไปกับเชือกครับ ต้องพันนะครับ ไม่สามารถขึ้นข้างเองได้ครับ ไม่เหมือนถั่ว เหมือนบวบครับ ต้องพันช่วยครับ เพราะว่าต้นเขาใหญ่ พันแล้วก็หย่อนลงมาอีกครับ ปึ๊บ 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 ก็หย่อนลงครับ ให้มันต่ำครับ เลื่อนไปครับ เสร็จครับหนึ่งต้น